วาเลนติโน่นี่แหละตัว main กู
เอาดักเอาดักเอาดักบนบนโผล่บนโผล่บนโผล่เก็บได้หมดเลย
กูมีล็อกคิวแล้ว
เลย
กูห้าสิบบาทเมากูทำเหี้ย
เดี๋ยวเราเก็บตังค์ นัดเดียวกูก็ตายแล้วไอ้สัสเฮียราคาห้าสิบบาทอะตอนเนี้ย
ปะ ใครรู้สึกไร้ค่าให้ดูใจร้าวเกมนี้
stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม ขออนุญาตแบนฟอร์เรน เฮ้ยไม่ใช่ยี่กูจะแบน
อะไรอะ TikTok เตือนเฉยไม่ทำอะไรเลย
แบนบอลเลย
มัวแล้วมัวแล้วแล้วมึงเปลี่ยนทำไมอะ
ไม่ใช่ผมนึกว่าอยู่เฟดแบน
แล้วพี่เลือกมามานี่ผมเล่นให้
กิจหรือว่าจริงๆแล้วกูมีคุณสมบัติเพียงพอในการเล่นวะ
ครับ เฮ้ย
คือพี่จะเล่นฟอร์เรนในร้อยดาวอย่างนั้นเหรอ
เออบอลเล่นในร้อยดาว
หรือว่าผมสามารถทำได้ทุก
น้องส้มขอบคุณหมีด้วยครับ
โอเคเดี๋ยว
คน
ไอ้ขอบคุณครับ
เฮ้ยกูไม่เล่นแล้วกูเจอเอราดอร์มันโชคดี
อุ้ยร้อยบาทโอ้ยผมงั้นก็ให้ไม้เซฟิล่า
ไม่
ไปเล่นทันที
ไม่ กูว่ามันถึงเวลาที่กูจะได้โชว์แล้ว
เออมันไม่มันไม่เปลี่ยนเอาสิ
เธอเองก็เป็นฮีโร่ได้นะ
วาเลนติโน่นี่แหละตัว main กู
ติดป่าสักเกมเลยนะวันเนี้ย
ทุกคนขอกำลังใจขอกำลังใจเยอะเนี่ยเล่นฟอเรนติโน่ใน
ลุย
rank หนึ่งร้อยดาว
มึงต้องระแวงไอ้นี่ด้วยมวยไปเติมแล้วก็เอรันดอร์ออกมา
ให้มันมาให้มันมาให้มันมา ไอพวกเด็กไม่สิ้นกินน้ำนมไอ้
พี่เกาะเสร็จปุ๊บพี่ขึ้นไอ้หมัดฟ้าแล้วก็สะท้อนเลย
โอเคกูจะเชื่อมั่น
อ๋ออยู่
อันนั้นแน่กูรู้เออเล่า
เฟซเจ็บจัด
ให้มันมาให้มันมาเฮ้ย
มันได้คิวแน่เลย
ยิบหายแล้วไอ้สัส
ไอ้เหี้ยแม่งเออเล่าไอ้คิวไอ้สัส
เย้กินไม่ดี
มึงมันแค่ตัวแรกมาหนึ่งมันมีเอ็กคิวไง
เชื่อมั่นในเพื่อนมันมีผิดพลาดกันได้
เออขอรักใจหน่อยดิวะ
มันมันมามันกำลังมาเร็ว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 
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
เฮ้ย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 
กระตุกกระตุกกระตุกหรอครับผมน้องอาย
ไอ้กาแฟไม่มีฟิกนะ
ล่างสามตัวครับ
ไหวไหมเพื่อน
เชนแรดขึ้นบน
คิดถึงเซฟิล่า วาเลนติโน่นี่แหละตัว main กู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยชิ โทษเลยกูไม่จ่ายพิวริฟายยี่กูพิวไม่ตาย
เฮ้ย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 
เฮียเราพลาดกันคนละทีคนละทีแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮียมามาดักรบแดงกูโดน
ไอ้
เฮ้ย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 นี่เขาจะ
ปั๊มไม่หยุดเลยอะ
โอ้พี่ผมตายไอ้ดออะดออะ
แล้วกูทำอะไรเนี่ยโอ้ย
เล่นได้นะเล่นได้นะเล่นได้นะ
อุ้ยเชี่ยโอ้โหมันแรงว่ะน้องฝากหน่อย
ปล่อยหยุดนะ มันฟรีว่ะมันฟรีมันฟรี
ทีนึงเฮียไม่ได้
ไม่มีสกิลนิดเดียว
กูยังไม่แรงแล้ว
ไรวะ
มันจะตายนะ
กูพลาดนะ
ไม่ประหนึ่งนะกูงงเออรอบมันเก่งเฮียอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
พักก่อนไอ้ไม้ไอ้ไม้ไอ้ไม้ต้อง save ก่อนไอ้เหี้ยไม้หลุดไปแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยสองสิบเอ็ดกันแล้ววะหาตังค์กันดีกว่า
ไม่ได้หลุดไม่ได้หลุดแต่คือสู้ไม่ได้จริงไม่ได้หลุด
มึงห่วงกับเหี้ยอะไรกับมันนักหนานะ มึงจะไปสู้ทำเหี้ยอะไรล่ะ
เล่นเกมเรา
อ๋อแต่ว่า
ชนะทุกตัว
มันปั๊มไอ้ไม้แล้ว
โอเค ไม่หยุดก่อนไอ้สัส
มันอยู่ล่างนะรอบ
โดนสตอมเล่นพี่ช่วยไม่ได้
ขอโทษที่ผมหยิ่งพยองพองขนครับผมขอโทษ
มันอยู่แดงปะ
เกมนี้ยังไงก็ชนะพี่ตัวเราโหด
เป็ดไปกิ๊กก็พูดกับกูเงี้ย
ยิ่งตัว late game เราโคตรโหดเลยเกมเนี้ย
ใช่
เซฟ งั้นเราสตาร์ทสกอร์ไว้ที่แค่เลขสิบ
รอ
ตรงปะ
สองนี้เราจะไม่ไปมากกว่านี้โอเคป่ะ
โอเคโอเคกลัว สัญญา
โอเค error ครึ่งหลอดแต่น่าจะมีไม่ใช่นะไม่ใช่
เฮ้ย
error ที่กูรู้จัก
คาเฟ่แม่งน่าโดนมากเลย มวยอันตียัง
ติดแล้วพี่
มันไม่ใช่ error ที่
เอ็ม ไอเอ็กเมื่อกี้กูทำอะไรผิดไปวะกูโดนเมื่อกี้
เดี๋ยวไม่ไม่ไม่เสียอะไรเลย ดูอยู่ดูอยู่
เนี่ย
ไหมเมมหน่อยไหม
คือตอนนี้กูรู้สึกกูสว่างมากไอ้เหี้ยศูนย์หกอ่ะ
อะไรศูนย์เจ็ดแมนยูแล้ว
โอเคพี่
มึงต้องมีความเป็น
นามาเอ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 าดีดีดีนะ
egoist ได้เวลา
เฮ้ยมันพลาดนะเนี่ย
กิดหรือว่าจริงๆแล้วกูมีคุณสมบัติเพียงพอในการเล่นวะวอลเลนติโน่นี่แหละตัว
ฮีโร่
main กู
ลำสามลำสาม
แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วฟอร์เรนกูมาแล้วฟอร์เรนกูมาแล้ว
เอาวะจังหวะนี้ ชงปงชงปงชงไป ชงปงชงปงชงไป
เฮ้ย
จงจง
จบ
เก็บได้หมดเลย
จงจงจงไป
เลย
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
พี่วีต้องออกขวาสุดนะ
พี่วีไหลไหลไปป้อมล่างเลยก็ได้พี่ยังไงก็น่าจะตายอยู่แล้ว
ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำและไม่
ขวาอยู่ แต่มันไฟสามอ่ะ
แถมนะครับพี่ว่า
เคยสมหวั ง
ไหมพูดอะไร
พี่วี
ไม่มี
หน่อย
อาจจะรอด
ไม้อะ
ฮัลโหลไหมอยู่กับกูเปล่าไหม
กูมันก็แค่แพลงต้อนนี้
ว่าเราไหววะ
ไปดิเออไม่ได้รู้สึกจะแพ้เลยนะเทนอยู่เทนอยู่
เฮ้ยเชียกิจพูดอย่างนี้
เทนอยู่เทน
กิจยังมีความเชื่อใจในตัวผมอยู่
ผมไม่กล้าลองว่ะ
ผมเชื่อใจทุกคนดีจริงๆนะผมไม่ได้รู้สึกว่าจะเล่นจะแพ้เลยเกมเนี้ย
พี่พี่พี่ ล่างเลย
ใช่กูก็ไม่รู้สึกว่าจะแพ้เลยนะเว้ยสัก
ตัวเราโหดมาก
เชี่ย
นิดเดียวคือไอ้ไม้ตายอ่ะมันตายแล้วมันเกิดไวแล้วมันไม่มีได้มีประโยชน์อะไรต่อทีมอยู่แล้ว
ถ้าเพื่อนมีกำลังใจขนาดนี้
เอาไอ้เหี้ย
คือมันไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรเพื่อทีมเว้ย
อาวีมันเป็นเกมไฟเดียวอยู่แล้วเว้ย
แต่อย่ารัดกูตอนเนี้ยถ้าเยี่ยเป็ดรัดกูเนี่ย
มามาก่อนหน่อยมาก่อนหน่อยมาก่อนหน่อย
นี่ไงผมดึง space ไงดึง
ขวาล่อทีนะ
space ดึงฟาร์มดึงมาสี่คน
ได้ ดีแล้วเราก็ได้มังกรเห็นไหมคือถ้าเรายิ่งตายเยอะตัวเราจะยิ่งไม่มีค่าแล้ว
อืม
ไอพี่ราคาห้าสิบบาทอะตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ย
เออ
นี่กู
เยี่ยใจเราห้าสิบ
กูขายตัวกี่ชาติกูก็ไม่รวยนะห้าสิบบาท ต้องใช้ถึงสี่ตัวในการฆ่าพี่
เอาอีกพี่ไม้ แอนของเราคือพี่ไม้ตายจนราคาห้าสิบบาท
มวยติดแล้วนะมวยติดแล้ว
คิดกูพยายามสุดแม็กแล้วอะตายอยู่เหรอ
ตาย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  เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วเชี่ยใหญ่แล้วกูไปแล้ว
เฮ้ยมึงไอเอเราจะขึ้นไปปิดนะ
ไป
เฮ้ยอีโก้กูยังไม่มากพอสินะ
มันลงมา
ไม่เป็นไรพี่เพิ่มได้อีกเพิ่มได้อีกหลายตัวเลย
ฟังกูด้วย
เออ
กูมั่นใจในตัวมึงเสมอ
ไอ้ไม้กูอยากให้มึงแบบ คือตอนเกมเนี้ยมึงนึกถึงคอนเทนต์ไว้มึงตายสิบสองแต่ทีมเราจะชนะ
แล้วผมก็จะโดนสกอร์แปะอยู่หน้าปกคลิปใช่ไหม
เออ ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวกูตัดต่อหน้ามึงเข้าไปด้วย
กิจพี่พี่ต้องออกอะไรอ่ะพี่ออก
ไม่ล่างผมว่าผมไม่ล่าง
full tank ด้วยป่ะพี่จะโหดป่ะ
ฟูแทงเลยพี่ฟูแทงเลยไม่ไม่ต้อง damage ฟูแทงเท่านั้น
อืม อ่ากิจไม่เหลือความหวังในตัวกูละมา
เดี๋ยวมึงอ่ะ
โลอะโลอะร่างกายพี่อะอย่ามีดาบอย่ามี
พี่ก็บอก
ล็อกชิวได้ป่ะล็อกชิวได้ป่ะ
ดาบในตัวไว้แต่หัวไปล็อกยูเลยก็ได้พี่เออดีดีดี
นี่ไงเป็นไง เดี๋ยวมากูยังถูกใจกิจหนึ่งอันทุกคนไหมมันต้องมาเอาผมไม่ต้องกลัวผมเสียสละเอง
ปล่อยวีรบุรุษห้าสิบบาทไปข้างบน
ฮะ
ขอขอขอ
ไปเลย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 โอเคโอเคโอเคเคลียร์ล่างเคลียร์ล่างเคลียร์กลางเคลียร์ล่างเคลียร์กลางเคลียร์ล่างเคลียร์กลางไปเลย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 
ฝากด้วยนะไม้มา
ไม
กูไหวได้พี่รอ่รอรอรอ
เดี๋ยวทำเวลฟ้าให้อีกเว็บหนึ่ง
เดี๋ยวเราเล่นกลางเดี๋ยวเราเล่นกลางเดี๋ยวเราเล่นกลาง ปล่อยวีรบุรุษห้าสิบบาทไปข้างบน
กูจะ เอื้อ
เล่นกลางเล่นกลางเล่นกลางทำขวาทำขวาเล่นกลาง
ฉันฝากที่เหลือด้วยนะ
ตัดแดงกูเลยเพจไม่มีฟิก
เฮ้ยคาเฟ่คาเฟ่คาเฟ่
ไอ้ระดับแดงแล้วระดับแดงเดี๋ยวกูโหดแล้ว
สวย
ตายสวยเลยสวยเลยลำฟรีลำฟรีลำฟรีอย่างนี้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 ได้อย่างนี้ได้เล่นกลางต่อเล่นกลางต่อเล่นกลางกลางมุดน้ำ
นี่แหละ ไอ้เชี่ยกูมีประโยชน์
เออลอกไปเอาซ้ายเอาไปเอาซ้าย
มุดน้ำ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 ตายตายเดี๋ยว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 ดิ
เชี่ย
กูปีกูปี
เอ้ยมันจะคิดแล้ว
ไอ้
ไป
สวย
เชี่ย
ไปไปวีรบุรุษวีรบุรุษผม
ตัวห้าสิบบาทแล้ว
stun ผม stun ผม stun ผม
สวยจัดสวยจัดกินสวยจัดตาย
stun
ไอ้เชี่
ตาย
หมดไปตายหมดเลย
ย พอกูตายพอกู
ไอ้ไม้ไปต่อไหม
ไปเลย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 
ตาย
ปกคลิปมาแล้วไอ้สัส
ขอบูขอบู
ตายสิบตัวนี่อิมแพคพอไหม
ผมว่าผมว่าจะเกียร์กลางไม่ไม่พี่ต้องสิบสอง
ผมอยากจะด่าคุณว่าไอ้เหี้ย แต่ผมเกรงใจเหลือเกิน
เอาดักเอาดักเอาดักบนบนโผบนโผบนโผโผ
กูมีล็อกคิวแล้ว
เออโผล่ใช่ใช่ต้องโผล่ไอ้ไม้มึงต้องโผล่เพื่อแกล้งไม้
โผ โผดิโผดิโผดิพี่โผดิ
มึงต้องโผล่
นี่โผล่แล้วโผล่แล้ว
ถอยเลยเออถอยแล้วถอยโอเค
เวลาของข้ามาถึงแล้ว
เฮ้ยมันติดหมดนะ
โอเคโอเคโอเคเคลียร์ล่าง
เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยไอ้สัส
เคลียร์กลาง
กูห้าสิบบาทกูห้าสิบบาท
เดี๋ยวล่างเคลียร์กลาง
เอามากูทำเหี้ย
ยิงกูสามนัด นัดเดียวกูก็ตายแล้วไอ้สัตว์
มันเหลือยี่สิบยัง
เอ้ยเอ้ยช่วยช่วยตีบูหน่อยช่วยตีบูหน่อย
กูห้าสิบบาทไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไมโลโรงเรียนยังแพงกว่ากูอีก
เดี๋ยวตีเองเดี๋ยวตีเองเดี๋ยวตีเอง
ใครรู้สึกไร้ค่าให้ดูใจเราเกมนี้
ถ้าใครดูเกมเป็นจะรู้ว่าผมไม่ได้โยนผมพูด
แลดแลดเอลซ้ายแลดเอลซ้ายชัวร์
เฮ้ยทุกคน
มันจะพลิกเล่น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 
ทุกคนไม่ต้องกลัวกูด้านขวาถอยไป
เล่นต่อตายเล่นต่อตายไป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 ผมผมผม
ดูสวยจัดดูสวยจัด
ไหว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 
กูปีกูปีกูปี
ไปผมคาเฟ่คาเฟ่คาเฟ่ตายคาเฟ่ตายตายแล้วตายแล้วตายแล้วมันโดนนกกระจิกผม
สวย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 ตายเออ
ไปไปไป
ไอ้ไม้ไปต่อ
ไปเลยไป
ผมไปต่อพี่ผมไปต่ออยู่
ชนะแล้ว มาดิมาดิมาดิ
ไม่ต้องมากูตัวตัวมาไอ้เหี้ย
ไอ้เนี่ยไอ้สกอร์ของพี่พี่สกอร์พี่มี
เอามาเอามามา
อย่าอย่าช่วยอย่าช่วยอย่าช่วย
เล่น ไปดิไปดิ
เอาหน้าไหมกูขอ
อย่าช่วยไอ้
โอเค
ไอ้กู อย่าเพิ่งกูไปตายสิบสองก่อนกูไปตายสิบสองก่อนปกคลิปปกคลิปเอ้าไอ้เหี้ย มึงให้กูตายสิบสองก่อนไอ้เหี้ย
ใจร้าวโคตรขยะเลยวะ
ผมไม่กล้าหน้าด้านรับดาวตาเนี่ย
อันนี้คือแนวทางการเล่นร้อยดาวที่พี่ไม้ต้องรู้ไว้นะ
ไอ้เหี้ยฝั่งตรงข้ามอ่ะมันเสือกไปเล่นไก่ไม้เว้ยไอ้ไม้โผล่ไหนมันซื้อหมดไอ้เหี้ย
อืม เมื่อเขาไอ้เหี้ยโผล่เอาโผล่เอาโผล่เอาผมพูดตรงๆนะตรงนี้นะรู้อยู่แล้วเราเล่นไมค์เกมพอมันเห็นว่าผมโผล่ปุ๊บผมเป็นฟอร์เรนไอ้นี่เอาง่ายปั๊มตังค์แต่มันลืมดูว่าผมมีแค่ห้าสิบบาท
แล้วเราได้คืนหมดเลย
จริงๆถ้าคาเฟนี่ไปตามเกมเงินแม่งหมื่นหนึ่งแล้วเห็นไหมไอ้ที่เงินแม่งน้อย นั่นแหละครับ
ไอ้คาเฟ่นี่มันไปมันไปหามึงบ่อยปะ
พี่ทุกรอบคาเฟนี่แลดเทนมาแล้วกันสามคนทุกตาคือไม่มึงมาคนเดียวกูก็ตายแล้วไอ้เหี้ยไม่มาสามคน
หลังจากนี้เรียกใจร้าวห้าสิบบาทนะครับ
บุรุษห้าสิบบาทนะเชี่ยคนเหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเขาบอกว่าวิ่งไล่ห้าสิบบาทหารกันห้าคน
<laughs> คนละสิบรับ damage เยอะกว่าแท้งจริงเหรอ
พี่บอม พี่บอม
ไม่หรออ่ะเดี๋ยวผมตามให้
ผมรับ damage ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะเยอะกว่าโลไหม
มีคนหนึ่ง
จะกด rank ต่อใช่ไหม
ทำไม
ขอหนึ่งอย่างได้ปะอย่าใช้แผนเดิมแผนนี้ไม่เอาละ
โอ้ไอ้ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ชนะนะพี่จะน้อยใจอะไรวะพี่ไม้พี่ชนะเพราะพี่นะเว้ย
ขอ คือเมนแชทกูมีแต่บุรุษห้าสิบบาทนะตอนนี้
มึงเหมือนพระเอกอะเมื่อกี้มึงเหมือนเปรียบเหมือนไอรอนแมนตอนดีดนิ้วเมื่อกี้
หรือว่าเรารอให้ครบเลย
เฮีย ก็ได้กูเท่ก็ได้